เสียงอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาวันละ 9 ฎีกา เฉพาะกฎหมายแพ่ง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4656/2566 ตามบทบัญญัติมาตรา 62 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ การที่ศาลมีคำสั่งแสดงว่าโจทก์เป็นคนสาบสูญ ถือว่าโจทก์ถึงแก่ความตายเมื่อครบกำหนดระยะเวลา 5 ปี นับแต่วันที่โจทก์ได้ไปจากภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ โดยไม่มีใครรู้แน่ว่าโจทก์ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ และโดยผลของมาตรา 1602 ที่ดินพิพาทซึ่งเป็นมรดกของโจทก์ย่อมตกทอดแก่ทายาทโดยธรรมทันที เมื่อครบกำหนดระยะเวลาดังกล่าว ข้อเท็จจริงไม่ปรากฏว่าม.ม้า ซึ่งเป็นทายาทผู้มีสิทธิได้รับมรดกของโจทก์ได้กระทำไปโดยไม่สุจริต ที่ดินพิพาทย่อมเป็นมรดกตกทอดแก่ม.ม้าทันที เมื่อครบกำหนดระยะเวลาดังกล่าว ม.ม้าจึงเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทโดยผลของกฎหมาย นับแต่นั้น กรณีไม่ต้องด้วยหลักเกณฑ์การครอบครองปรปักษ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1382 ซึ่งต้องเป็นการครอบครองปรปักษ์ทรัพย์สินของผู้อื่น จำเลยที่สองจะอ้างว่าม.ม้าได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทโดยการครอบครองปรปักษ์หาได้ไม่ ปัญหาว่าฟ้องโจทก์ขาดอายุความ การฟ้องเรียกคืน ฐานลาภมิควรได้ ซึ่งโจทก์ฟ้องพ้น1 ปีนับแต่เวลาที่โจทก์รู้ว่าตนมีสิทธิเรียกคืน หรือเมื่อพ้น10 ปีนับแต่เวลาที่สิทธินั้นได้มีขึ้น ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 419 ประกอบมาตรา 63 หรือไม่นั้น โดยผลของมาตรา 62 บุคคลซึ่งศาลได้มีคำสั่งให้เป็นคนสาบสูญ ให้ถือว่าถึงแก่ความตายเมื่อครบกำหนดระยะเวลาที่บัญญัติไว้ในมาตรา 61 แม้โจทก์จะกลับมาเมื่อปี 2557 และทราบว่าม.ม้าได้จดทะเบียนโอนที่ดินพิพาทเป็นของม.ม้าไปแล้วก็ตาม แต่ตราบใดที่ศาลยังมิได้มีคำสั่งถอนคำสั่งให้โจทก์เป็นคนสาบสูญ ก็ต้องถือว่าโจทก์ยังเป็นบุคคลที่ถึงแก่ความตาย ไม่อาจใช้สิทธิใดๆตามกฎหมายได้ เมื่อปรากฏว่าศาลเพิ่งมีคำสั่งถอนคำสั่งให้โจทก์เป็นคนสาบสูญ เมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2563 ซึ่งมีผลทำให้โจทก์กลับเป็นบุคคลผู้มีสิทธิตามกฎหมาย รวมทั้งสิทธิในการใช้สิทธิทางศาลได้ดังเดิม จึงต้องถือว่าวันดังกล่าวเป็นวันที่โจทก์รู้ว่าตนมีสิทธิเรียกร้องที่ดินพิพาทคืน อายุความ1 ปีตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 419 จึงต้องเริ่มนับแต่วันดังกล่าว เมื่อโจทก์ฟ้องคดีนี้วันที่ 22 มิถุนายน 2563 คดีโจทก์จึงขาดอายุความ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2107/2566 เมื่อโจทก์มีสิทธิเรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดูจากจำเลยที่ 1 ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1461 วรรค 2 ซึ่งเป็นสิทธิที่โจทก์มีสิทธิได้รับจากจำเลยที่ 1 ในระหว่างที่โจทก์กับจำเลยที่ 1 ยังเป็นสามีภรรยากันอยู่ โดยสิทธิที่จะได้รับค่าอุปการะเลี้ยงดูนั้น แม้จะสละหรือโอนมิได้ และไม่อยู่ในข่ายแห่งการบังคับคดีตามมาตรา 1598/41 ก็ตาม แต่โจทก์มีสิทธิดังกล่าวก่อนที่จะถึงแก่ความตาย ประกอบกับโจทก์ได้ใช้สิทธิยื่นฟ้องคดี เพื่อเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูจากจำเลยที่ 1 ตามสิทธิแล้ว สิทธิในการได้รับค่าอุปการะเลี้ยงดูจากจำเลยที่ 1 จึงไม่ใช่สิทธิเฉพาะตัวของโจทก์โดยแท้ และเป็นกองมรดกของโจทก์ตามมาตรา 1600 เมื่อโจทก์ถึงแก่ความตาย สิทธินี้ย่อมตกแก่ทายาทตามมาตรา 1599 ที่ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษอนุญาตให้ผู้ร้องเข้าเป็นคู่ความแทนโจทก์ในประเด็นสิทธิในการเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูแล้ว พิพากษาให้จำเลยที่ 1 ชำระค่าอุปการะเลี้ยงดูแก่โจทก์จึงชอบแล้ว คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 651/2565 โจทก์ที่ 2 มีเจตนากู้ยืมเงินจากจำเลย 500,000 บาทมาแต่ต้น แต่จำเลยให้โจทก์ที่ 1 ทำสัญญาขายฝากที่ดินพิพาทกับจำเลย เพื่ออำพรางการกู้ยืมเงินระหว่างโจทก์ที่ 2 กับจำเลย ที่จำเลยคิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 2 ต่อเดือนหรือร้อยละ 24 ต่อปี เกินกว่าอัตราร้อยละ 15 ต่อปี โดยโจทก์ที่ 1 กับจำเลยไม่มีเจตนาที่จะผูกพันตามสัญญาขายฝากที่ดินพิพาทกันจริง แม้คู่กรณีในเรื่องนิติกรรมอำพรางตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 155 วรรค 2 โดยปกติมีเพียงคู่เดียว แต่โจทก์ที่ 1 ทำสัญญาขายฝากเป็นมารดาโจทก์ที่ 2 ผู้กู้ โจทก์ที่ 1 มาขอกู้ยืมเงิน 500,000 บาทจากจำเลย ทั้งโจทก์ทั้งสองโอนเงินให้แก่จำเลยผ่านระบบของธนาคาร แสดงว่าโจทก์ที่ 1 มีส่วนได้เสียในเงินกู้ด้วย และมีผลประโยชน์ร่วมกันถือได้ว่าเป็นฝ่ายเดียวกัน แม้คู่กรณีในนิติกรรมขายฝากที่ดินพิพาทเป็นนิติกรรมระหว่างโจทก์ที่ 1 กับจำเลย ส่วนนิติกรรมการกู้ยืมเงินเป็นนิติกรรมระหว่างโจทก์ที่ 2 กับจำเลย แต่โจทก์ที่ 1 และโจทก์ที่ 2 มีส่วนได้เสียเงินที่โจทก์ที่ 2 กู้จากจำเลย และมีผลประโยชน์ร่วมกันดังนี้ถือได้ว่าคู่กรณีในนิติกรรมทั้งสองนิติกรรมนั้นเป็นคู่กรณีเดียวกัน เมื่อนิติกรรมขายฝากที่ดินพิพาทระหว่างโจทก์ที่ 1 กับจำเลยเป็นนิติกรรมอำพรางสัญญากู้ยืมเงินและตกเป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 155 วรรค 1 ต้องบังคับตามสัญญากู้ยืมเงินซึ่งเป็นนิติกรรมที่ถูกอำพรางตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 155 วรรค 2 และถือว่าหนังสือสัญญาขายฝากที่ดินพิพาทใช้เป็นหลักฐานการกู้ยืมเงินได้โดยถือว่าสัญญาขายฝากที่ดินพิพาทเป็นหลักฐานว่าโจทก์ที่ 2 กู้ยืมเงินจากจำเลยและโจทก์ที่ 1 มอบโฉนดที่ดินของตนให้จำเลยยึดถือไว้เป็นประกันเงินกู้ยืม การที่โจทก์ทั้งสองฟ้องขอให้จำเลยจดทะเบียนไถ่ถอนการขายฝากที่ดินพิพาทพร้อมสิ่งปลูกสร้างคืนเท่ากับโจทก์ทั้งสองขอชำระหนี้กู้ยืมเงินจำเลยมีหน้าที่รับชำระหนี้นั้น โจทก์ที่ 1 กับจำเลยทำสัญญาขายฝากที่ดินพิพาทเพื่ออำพรางการกู้ยืมเงินระหว่างโจทก์ที่ 2 กับจำเลย ที่จำเลยคิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 2 ต่อเดือนหรือร้อยละ 24 ต่อปีเป็นการต้องห้ามตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 654 และพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพุทธศักราช 2475 มาตรา 3 อนุกไก่ที่ใช้บังคับอยู่ในขณะนั้นแม้มีพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพ.ศ. 2560 มาตรา 3 ให้ยกเลิกพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพุทธศักราช 2475 แต่พระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพ.ศ. 2560 มาตรา 4 อนุ 1 ยังคงบัญญัติให้การกระทำใดๆอันมีลักษณะเป็นการอำพรางการให้กู้ยืมเงินโดยมีลักษณะเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้เป็นความผิดและมีโทษทางอาญาดอกเบี้ยจึงตกเป็นโมฆะ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 6177/2564 แม้ข้อเท็จจริงจะรับฟังเป็นยุติว่าภายหลังจำเลยผิดนัดไม่ชำระค่าเช่าซื้อตั้งแต่งวดที่ 9 เป็นเวลาเกินกว่า 3 งวดติดต่อกันโจทก์จะยังมิได้มีหนังสือบอกกล่าวทวงถามกับบอกเลิกสัญญาไปยังจำเลยและจำเลยเป็นฝ่ายแสดงเจตนาส่งมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อคืนแก่โจทก์เพื่อเลิกสัญญาโดยสัญญาเช่าซื้อมิได้มีข้อตกลงใดให้สิทธิจำเลยผู้เช่าซื้อบอกเลิกสัญญาด้วยการส่งมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อคืนแก่โจทก์ก็ตามแต่ข้อเท็จจริงดังกล่าวยังไม่เพียงพอถือเป็นหลักเกณฑ์หรือข้อสรุปว่าสัญญาเช่าซื้อเลิกกันแล้วเพราะเหตุคู่สัญญาสมัครใจเลิกสัญญากันโดยปริยายความสมัครใจเลิกสัญญากันโดยปริยายของคู่สัญญายังต้องพิจารณาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับพฤติการของโจทก์ในเวลารับมอบรถยนต์คืนด้วยว่าในขณะนั้นโจทก์ยินยอมพร้อมใจเลิกสัญญากับจำเลยโดยปริยายไม่ยึดถือปฏิบัติตามข้อสัญญารวมทั้งไม่ติดใจเรียกร้องค่าเสียหายตามสัญญาต่อจำเลยอีกแล้วหรือไม่ หากได้ความดังนั้นจึงจะถือว่าโจทก์สมัครใจเลิกสัญญากับจำเลยโดยปริยาย แต่หากได้ความในทางตรงกันข้ามว่า โจทก์ยังคงอิดเอื้อนโต้แย้งในการส่งมอบรถยนต์คืนของจำเลย หรือโจทก์เพียงรับมอบรถยนต์ไว้ด้วยความจำใจอย่างเสียไม่ได้ เพราะต้องการป้องกันมิให้เกิดความเสียหายจากการผิดสัญญาของจำเลยยิ่งขึ้นไปอีก โดยโจทก์ยังคงสงวนสิทธิเรียกร้องค่าเสียหายตามสัญญาอันเป็นผลจากการประพฤติผิดสัญญาของจำเลยในเวลารับมอบรถยนต์ไว้ด้วย จะถือว่าโจทก์สมัครใจเลิกสัญญาโดยปริยายกับจำเลยย่อมมิได้ ในเรื่องนี้ข้อเท็จจริงได้ความจากหนังสือแสดงเจตนาส่งมอบทรัพย์สินคืน ย่อหน้าสุดท้ายที่มีข้อความระบุว่าในนามของบริษัทกไก่ ได้รับทรัพย์สินที่เช่าซื้อดังกล่าวแล้วในวันนี้ และขอสงวนสิทธิเรียกร้องค่าเสียหาย ค่าสินไหมทดแทนอันจะพึงมีตามสัญญาเช่าซื้อไว้ด้วยจนกว่าจะได้รับการชำระหนี้จากผู้เช่าซื้อและผู้ค้ำประกันครบถ้วน ข้อความที่ปรากฏในหนังสือดังกล่าวเป็นข้อชี้ถึงท่าทีของโจทก์ว่าในเวลาที่โจทก์รับมอบรถยนต์คืนจากจำเลย โจทก์ไม่ได้ยินยอมรับ ไว้โดยดุษณี โจทก์ยังอิดเอื้อนโต้แย้งและสงวนสิทธิเรียกร้องค่าเสียหายอันพึงเกิดมีขึ้นจากการประพฤติผิดสัญญาและการเลิกสัญญาด้วยการส่งมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อคืนของจำเลยให้เป็นที่ประจักษ์แล้ว การแสดงเจตนาสงวนสิทธิเรียกร้องค่าเสียหายของโจทก์ผู้เป็นเจ้าหนี้ในเวลารับมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อคืนจากจำเลยเช่นนี้ นอกจากจะมิใช่การรับสภาพหนี้ของลูกหนี้ดังที่ศาลอุทธรณ์ภาค 2 แผนกคดีผู้บริโภควินิจฉัยแล้ว ยังเป็นพฤติการอันแสดงให้เห็นว่าโจทก์มิได้สมัครใจเลิกสัญญากับจำเลยโดยปริยาย การที่โจทก์รับมอบรถยนต์ที่เช่าซื้อคืนจากจำเลยถือได้ว่าสัญญาเช่าซื้อสิ้นสุดลง โจทก์จึงชอบที่จะเรียกร้องให้จำเลยรับผิดชำระค่าเสียหายเป็นค่าขาดราคารถยนต์ตามข้อตกลงในสัญญาและตามสิทธิแห่งตนได้อิดเอื้อนสงวนสิทธิไว้เช่นนั้นได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2757/2565 ข้อเท็จจริงรับฟังยุติว่าที่ดินพิพาทเป็นสาธารณูปโภคที่จำเลยที่ 1 ถึงที่ 3 ซึ่งเป็นผู้จัดสรรจัดให้มีขึ้นบนโฉนดที่ดินเลขที่ 10812 และ 10813 ตามแผนที่พิพาท ตกอยู่ในภาระจำยอมเพื่อประโยชน์แก่ที่ดินที่จัดสรรในโครงการดังกล่าว ตามประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ 186 ข้อ 30 วรรค 1 และโดยผลของกฎหมายดังกล่าวย่อมเป็นหน้าที่ของจำเลยที่ 1 ถึงที่ 3 ผู้จัดสรรหรือจำเลยที่ 4 ผู้รับโอนกรรมสิทธิ์ที่จะต้องบำรุงรักษากิจการดังกล่าวให้คงสภาพดังเช่นที่ได้จัดทำขึ้นโดยตลอดไป และจะกระทำการใดๆอันเป็นเหตุให้ประโยชน์แห่งภาระจำยอมลดไปหรือเสื่อมความสะดวกมิได้ อย่างไรก็ตามจำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 ไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทโฉนดที่ดินเลขที่ 10812 และ 10813 ส่วนจำเลยที่ 3 ไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทโฉนดที่ดินเลขที่ 10813 เนื่องจากจำเลยที่ 3 โอนที่ดินพิพาทให้จำเลยที่ 4 ไปแล้ว สภาพแห่งหนี้จึงไม่เปิดช่องให้โจทก์ทั้ง 11 บังคับให้จำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 จดทะเบียนภาระจำยอมที่ดินพิพาทโฉนดที่ดินเลขที่ 10812 กับบังคับให้จำเลยที่ 1 ถึงที่ 3 จดทะเบียนภาระจำยอมที่ดินพิพาทโฉนดที่ดินเลขที่ 10813 แก่ที่ดินของโจทก์ทั้ง 11 ได้ ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 1 พิพากษาให้จำเลยที่ 1 ถึงที่ 3 ร่วมกันจดทะเบียนภาระจำยอม จึงเป็นการไม่ชอบ ศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วย คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3769/2564 โจทก์ฟ้องว่าจำเลยกู้ยืมเงินโดยจดทะเบียนจำนองเป็นประกันหนี้จำเลยให้การว่ามิได้กู้ยืมเงินโจทก์ จำเลยทำสัญญาจำนองเพื่อเป็นประกันการกู้ยืมเงิน แต่ภายหลังทำสัญญาจำนองโดยโจทก์ไม่ได้ส่งมอบเงินกู้แก่จำเลย จึงไม่มีมูลหนี้ต่อกัน โจทก์มีภาระการพิสูจน์ว่าจำเลยกู้ยืมเงินและได้รับเงินไปจากโจทก์ จึงจะมีสิทธิบังคับจำนองได้ ส่วนจำเลยมีสิทธินำพยานบุคคลมาสืบว่า สัญญาจำนองซึ่งเป็นหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงินที่ระบุว่าจำเลยได้เงินไปแล้ว ไม่สมบูรณ์เพราะไม่มีมูลหนี้ต่อกันได้ เมื่อจำเลยไม่ได้เป็นหนี้เงินกู้อันเป็นหนี้ประธานการจำนองซึ่งเป็นหนี้อุปกรณ์ย่อมมีขึ้นไม่ได้ เพราะจำนองจะมีได้เฉพาะเพื่อหนี้อันสมบูรณ์ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 707 ประกอบมาตรา 681 โจทก์จึงไม่มีสิทธิบังคับจำนอง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 359/2538 บันทึกข้อตกลงต่อท้ายทะเบียนการหย่าซึ่งระบุว่าจำเลยที่ 1 ในฐานะภริยายกที่พิพาทให้แก่ม.ม้าซึ่งเป็นสามีเป็นสัญญาแบ่งทรัพย์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 2532 และเป็นเอกสารที่พนักงานเจ้าหน้าที่ได้จัดทำขึ้นเพื่อประโยชน์แก่ประชาชน ให้ประชาชนได้ตรวจดูและอ้างอิงเป็นพยานหลักฐานได้ จึงเป็นเอกสารมหาชน ต้องด้วยข้อสันนิษฐานตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 127 ว่าเป็นของแท้จริงและถูกต้อง เมื่อโจทก์ไม่มีพยานมาสืบให้เห็นเป็นอย่างอื่นจึงรับฟังได้ว่าได้มีการแบ่งทรัพย์สินกันเรียบร้อยแล้วที่พิพาทจึงตกเป็นสิทธิของม.ม้า นับแต่เวลาจดทะเบียนการหย่า คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3451/2524 ในการยืมใช้คงรูปนั้นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 643 ได้บัญญัติให้ผู้ยืมต้องรับผิดต่อผู้ให้ยืมเฉพาะกรณีผู้ยืมเอาทรัพย์ที่ยืมไปใช้ในการอื่นนอกจากการอันเป็นปกติแก่ทรัพย์สินนั้น หรือนอกจากการอันปรากฏในสัญญา หรือเอาไปให้บุคคลภายนอกใช้สอย หรือเอาไปไว้นานกว่าที่ควรจะเอาไว้ โจทก์เป็นแต่เพียงผู้ยืมรถคันที่ถูกชน ไม่ได้เป็นเจ้าของไม่ปรากฏเหตุดังกล่าวที่โจทก์จะต้องรับผิดต่อผู้ให้ยืม และการที่รถที่โจทก์ขับได้รับความเสียหายก็ไม่ใช่เป็นความผิดของโจทก์ ฉะนั้นโจทก์ในฐานะผู้ยืมจึงไม่ต้องรับผิดต่อเจ้าของรถ และแม้ว่าโจทก์จะได้ซ่อมรถคันดังกล่าวไปแล้ว โจทก์ก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะรับช่วงสิทธิ์ของเจ้าของรถที่จะเรียกร้องให้จำเลยรับผิดได้ เพราะการรับช่วงสิทธิ์จะมีได้ต่อเมื่อผู้รับช่วงสิทธิ์มีหนี้อันจะต้องรับผิดต่อเจ้าหนี้คือเจ้าของรถ เมื่อโจทก์ไม่ใช่ผู้รับช่วงสิทธิ์โจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้อง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 466/2566 สัญญาซื้อขายหุ้นและโอนหุ้นเป็นการตกลงซื้อขายหุ้นระหว่างโจทก์กับจำเลยที่ 3 โดยโจทก์ตกลงซื้อหุ้นของบริษัททอทหารจากจำเลยที่ 3 ในสัญญาระบุว่าการส่งมอบหุ้นจะทำโดยวิธีการสลักหลังภายใน 5 วันทำการ หลังจากผู้โอนได้รับการส่งมอบหุ้นจากบริษัทรอเรือ สัญญาซื้อขายดังกล่าวยังมิใช่การดำเนินการโอนหุ้นระหว่างโจทก์กับจำเลยที่ 3 ที่จะต้องทำตามแบบที่กำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1129 วรรค 2 ทั้งบทมาตราดังกล่าวหาได้บัญญัติว่าถ้ามิได้แถลงหมายเลขหุ้นที่โอนกัน การโอนหุ้นชนิดระบุชื่อย่อมเป็นโมฆะไม่ ดังนั้นสัญญาซื้อขายหุ้นและโอนหุ้นแม้มิได้ระบุหมายเลขหุ้นที่ซื้อขายก็ไม่ตกเป็นโมฆะ ขอบคุณแหล่งที่มาจากกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกา